นะเมื่อว่าเป็นเช่นนั้นเนี่ยหมายถึงว่า นะเมื่อว่า อะไรล่ะฟากิดุตตอฮูไรน้ำก็ใช้ไม่ได้ดินก็ใช้ไม่ได้แสดงว่าคนคนนี้เนี่ยไม่ยังจำเป็นจะต้องกอดอไหมจำเป็นจะต้องอิอาดะห์ทำซ้ำไหม เมื่อคนคนนี้เป็นคนเตละหมาดของเขาจำเป็นจะต้องทำซ้ำไหมเนี่ย แสดงว่าเขาเป็นอิหมัมไม่ได้ เราที่ไปตามเขาไม่ได้ นะ พอเราไปตามเขาไม่ได้เนี่ย แสดงว่าการไม่ยั้งบนเครื่องบินเนี่ย นะเราที่ไปไม่ยั้งกันเป็นญะมาอะห์เนี่ยมันไม่ได้ นะเช่น เด็กเขาอะไรมันยังคลิปนะเทวะนะก็ไปไม่ยั้งกันใต้เครื่องบินนะเป็นญะมาอะห์ไม่ยั้งกันเป็นญะมาอะห์คือตามกันไม่ได้อยู่เลยมันไม่ซ้ออยู่เลยเพราะไม่ยั้งมันต้องทำไม่อยู่เลย นะ วะมุตอะยัมมิมุนวะมุตอะยัมมิมิลลิลบุรดี นั่นแหละผู้ที่ทำตะยะมุม เนื่องจากสาเหตุ นะให้มันเนื่องจากสาเหตุว่าเย็นนะลินบุรดี นะเนื่องจากสาเหตุว่าเย็นไม่สามารถตกน้ำได้ ทำตะยะมุมนะไอ้นี่ก็จะต้อง อะไรล่ะ อูลังนะไม่ยั้งไหมอีอาดะไม่ยั้งไหม ดังนั้นเราที่ไปตามเขาไม่ได้เพราะเขาต้องไม่ยั้งไหม หมายความว่าไม่ยั้งของเขาเนี่ยมันไม่ซ้อถึงคนที่ไม่ยั้งไม่ซ้อเราที่ไปตามไม่ได้ ลิอาดามิลอิอติดาดิบิศอลาติฮิ เพราะละหมาดของเขาเนี่ยนะไม่ถูกยึดถือนะไม่ถือว่าเป็นการใช้ได้ นะท่านไปจากนั้น ข้างบนก็บอกว่า นะไม่อนุญาตให้ตามอิหมัมเต จำเป็นต้องไม่ยั้งไหมที่ก็เลยวะเลาลิมิสลีฮิ นะวะเลาลิมิสลีฮิ ไอวะเลากานะอัลอิมามุมุลซิมุลอิอาดะติ อิมามันลิมะมูมินยันซะมุฮุลอิอาดะตุมิสละฮูไอมิสลัลอิมาม หมายความถึงแม้ว่ามะมูมเนี่ย นะถึงแม้ว่าเป็นอิหมัมให้กับมะมุมที่มีสถานะเดียวกัน นะเป็นอิหมัมให้กับมะมุมที่สภาพเหมือนกัน หมายความว่ามะมุมเองเนี่ยก็ต้องกอดอไม่ยังไหมต้องทำไม่ยังไหมที่ก่อนอิอาดะห์ไม่ยังไหม อิหมัมก็ต้องอิอาดะห์ไม่ยังไหมต่างคนต่างไม่ยังรักษาวักตูกันต่างเพศหาที่มาตามกันไม่ได้ มันก็ที่บอกว่ายกตัวอย่างก็คือรูป สภาพของการไม่ยั้งบนเครื่องบิน นะเราที่ไปตามซึ่งกันและกันไม่ได้เพราะต่างคนต่างต้องกอดอไม่ยั้งไม่กันต่างเพศ นะ สักที่ก็ตาม นะเพราะ ไม่ยั้งลิฮุรมาติลวักตีไม่ยั้งเพื่อ ให้เกียรติเวลาเนี่ยเพื่อรักษาเวลาเนี่ย เขาให้ได้ไม่ยั้งหรอกให้ได้มีการกระทำเกิดขึ้นนะมันไม่ได้จำเป็นต้องสมบูรณ์ เลขออก13ข้างหลังไอวะลาอิกตะดามันตัลซะมุฮุลอิอาดะตุ ลิมิสลิฮิไอลิอิมามินยัลซะมุฮุลอิอาดะตุมิสละฮุ นะถึงแม้ว่า วะลาอิกตะดามันตัลซะมุฮุลอิอาดะตุ ถ้าหากว่าอิกตะดามันตรงนี้ก็คือมะมุม ถ้าสมมติว่ามะมุมเนี่ยไปตาม มัน วะลาอิกตะดามันตัลซะมุฮุลอิอาดะตุถ้าหากว่ามะมุมเนี่ยมันก็คือมะมุมไปตาม ถ้าหากว่ามะมุมเนี่ยซึ่งเป็นมะมุมแต่ต้องไม่ยังไม่เลยก่อนที่ก่อนไปตามลิมิสลิฮีไปตามกับอิหมัมที่เหมือนกันนั่นแหละกับมะมุมก็คืออิหมัมก็จะต้องไม่ยังไม่ที่ก่อนลาวมันจะเล่นไปกระเดียว อันคือความหมายของลิมิสลิฮี ก็ไม่ได้นะไม่ซอ ผมมันไม่ซออยู่แล้ว นะซึ่งเราไปทำของที่ไม่ซอให้มันไม่ซอก็มันตะซีลุลฮาซิล นะ ทำของที่ยังทำของที่ไม่ซอก็ให้ไม่ซอก็มันก็ไม่ได้มีค่าอะไรขึ้นมาผลบุญญะมาอะห์ก็ไม่ได้ นะ ไม่ยังให้เซ็ตเพื่อรักษาเวลาไปหรอก วะกีละแต่อุลามะบางท่านบอกว่ายะญูซุ อิกติดาอุมิสลิฮิบิฮิ นะยะญูซุอิกติดาอุมิสลิฮิ ไออิกติดาอุมะมูมิน มิสลิฮิบิฮิบิลอิมามี ก็คืออนุญาตให้มะมุมที่อยู่ในสภาพนั้นก็คือต้องชดใช้ไม่ยังไหมเนี่ยอนุญาตให้ตามอิหมัมที่ต้องชดใช้ไม่ยังไหมเช่นเดียวกันไอ้นี่อุลามะส่วนหนึ่งว่าแบบนั้นแต่เป็นทัศนะที่อ่อนแอทัศนะที่มีน้ำหนักเนี่ยไม่อนุญาตให้ตามก็คือตามไปก็และง่ายๆก็คือตามไปก็คือไม่ได้ผลบุญของญะมาอะห์ นะ ดังนั้นเขายกตัวอย่างว่าวะลาอัมมัตอิมรออะตุนบินิสวะติน ถ้าสมมุติว่า นะผู้หญิงคนหนึ่งอิมรออะห์แปลว่าผู้หญิง บีตามด้วยกับ นิสวะเตนนิสวะก็แปลว่าผู้หญิง แต่ว่าอิมรออะห์เนี่ยเป็นมุฟรัดก็คือผู้หญิงคนเดียว นิสวะเตนผู้หญิงหลายคนแสดงว่าเป็นมะมุม นะ บีนั้นไอตัวเตตกหลังจากบานั้นไอ้นั้นก็เรียกว่าเป็นมะมุมตัวที่อยู่หน้าบานั้นเป็นอิหม่าม ถ้าหากว่า ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นอิหมัม นะเป็นอิหมัมกับบรรดาผู้หญิงหลายคนนะนำผู้หญิงหลายคน ถึงฟาบานัต บานัตอิมรออะห์ มุตะฮัยยิรอตัน ปรากฏทราบขึ้นมาว่าผู้หญิงที่เป็นอิหมัมเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มุตะฮัยยิเราะห์ อะไรมุตะฮัยยิเราะห์ก็คือผู้หญิงที่ มีเลือดประจำเดือนไม่รู้ว่าวันไหนเสลเลือดประจำเดือนเป็นคนที่ว่าล่องสับสนกับ รอบประจำเดือนของตัวเองก็คือผู้หญิงมันจะมี ประจำเดือนมาปกติประจำเดือนมาไม่ปกติพอประจำเดือนมาไม่ปกติเนี่ยจำไม่ได้คือปกติของผู้หญิงเขาจะจำว่า ประจำเดือนของเขาเนี่ยจะมา ในวันที่11ของทุกๆเดือนหรือไม่ก็ไปวันที่12ผ่อนไปสักวันหนึ่งหรือไม่ก็ลบมาสักอีกก็คือวันที่10อันคือเขาเรียกรอบเดือนในแต่ละเดือนจะมาประจำเดือนแบบนั้นทุกที่อันคือผู้หญิงส่วนใหญ่เขาจะจำและก็เขาจะจำว่าจะมากี่วัน นะส่วนใหญ่จะมาสัก6วันหรือ7วัน ใกล้ที่มาพันนั้นก็จะมาพันนั้นตลอดจะพลิกแพลงฮีตสักเดือน2เดือนหรือว่า3เดือนก็แล้วแต่แต่ปกติจะมาแบบนั้นตลอดเขาจะจำนะเขาจะจดเขาจะมีแอปพลิเคชันประจำเดือนแอปพลิเคชันอยู่ในโทรศัพท์นะแอปพลิเคชันที่จะบอกว่าประจำเดือนเดือนหน้าของคุณจะมาประมาณวันนั้นนะซึ่งส่วนใหญ่เลยจะตรงตามแอปพลิเคชันนะที่อยู่ในโทรศัพท์ ถึงที่นี่มันยังผู้หญิงประเภทหนึ่งแล้วนะอันนั้นปกติทั่วไปผู้หญิงอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกมุตะฮัยยิเราะห์หรือว่ามุตะฮัยยะเราะห์อ่านได้หมดมุตะฮัยยิเราะห์ก็คือผู้ที่สับสนในตัวเอง ว่าประจำเดือนของฉันไม่รู้มาวันเดียวเท่าไรแล้วจำไม่ได้เลย หรือว่าไม่จำว่าประจำเดือนของฉันมากี่วันไม่จำสับสน อ่านว่ามุตะฮัยยิเราะห์มุตะฮัยยะเราะห์สับสนในตัวเองหรือมุตะฮัยยิเราะห์แปลว่าผู้ที่สร้างความสับสนให้แก่ฟุกอฮะนักฟิกจนไม่อาจจะฮุกมให้เขาได้ว่าวันเดียวเท่าไรของเขามีประจำเดือนและให้หยุดละหมาดวันเดียวเท่าไรของเขาไม่มีประจำเดือนนะและต้องละหมาดอันก็เรียกมุตะฮัยยิเราะห์ถึงที่นี่เนี่ย ถ้าปรากฏเราทราบคนเป็นมะมุมมาทราบทีหลังนะคนหญิงคนหนึ่งมันไม่ยังอยู่ นะไปถึงกับตักบีรตามอัลลอฮฺอักบัรนะมารู้ทีหลังว่าผู้หญิงคนนี้เป็นมุตะฮัยยิเราะห์หมายถึงไม่ทราบไม่แน่ชัดว่าประจำเดือนของนางมาวันไหนถึงในขณะที่เขาไม่ยั้งอยู่เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าไม่ยั้งของเขา อยู่ในขณะที่มีประจำเดือนหรือไม่ นะซึ่งเขาจำเป็นต้องไม่ยั้ง นะทั้งที่เขาไม่ทราบว่าเป็นระยะเวลาประจำเดือนหรือไม่ พอมันมัวมันเลว นะแต่คนที่ไปตามได้ตามไม่ได้ไม่ยั้งของมันลำพังนังซอโดยตัวของมันเองแต่คนที่ไปตามนั้นไม่ซอ นะ ดังนั้นจาวาบเล่าฟาอิมามาตุฮาอิมามาตุลมารอะห์อัลมุตะฮัยยิเราะห์นั้นบาติละตุนการเป็นอิหมัมของนางเนี่ยถือว่าใช้การไม่ได้ นะ เพราะว่านางจำเป็นจะต้องชดใช้ไม่ยั้งไม่เลยก่อน ในสภาพที่ถ้าหากว่านางสามารถลบมาจำได้เหมือนเดิมว่าประจำเดือนมาวันไหนต้องชด วะกะซาเช่นเดียวกันก็คือบาติละ อุดวะตุฮุนนะกุดวะตุนนิสวะ บิฮาบิมรออะ การที่ผู้หญิงทางเพศเนี่ยไปตามเนี่ยใช้การไม่ได้ ละหมาดการเป็นอิหม่ามของนางเองก็ไม่ได้ นางต้องมายังคนเดียวรักษาเวลาไว้หรอก และก็คนที่ไปตามเองก็ใช้การไม่ได้ ไอ้นี่เนี่ยถ้าหากว่าเราดำเนินไปตามหลักการที่เขาบอกว่าไม่อนุญาตให้คนที่ ไม่ยั้งแล้วต้องไปชดใช้ที่หลังเนี่ยไปเป็นอิหมัมเพื่อนก็ดังนั้นตามกันไม่ได้เหมือนกันตามทัศนะนี้หรือว่าในรูปแบบนี้ วะลากุนนะมิสลาฮา นะก็ว่าเขาก็ย่อว่า ถึงแม้ว่าวะลากุนนะกุนนันนิสวะนะเรื่องนี้มันจะงงๆละอีกนะมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเรา นะก็เลยกลายเป็นเรื่องของคนอื่นนู้นไม่ใช่เรื่องของคนชายที่นะของคนหญิง วะลากุนนะวะลากุนนันนิสวะมิสลาฮามิสลัลมารอะห์ นะวะลากุนนะกุนนันนิสวะอัลมะมูมีนมิสลาฮามิสลัล อิมรออะห์อัลอิมามถึงแม้ว่ามะมุมกับอิหมัมเหมือนกันสักที่ก็ตามหมายความว่าถึงแม้ว่ามะมุมก็เป็นคนที่ไม่จำว่าเลือดประจำเดือนมาวันไหนอิหมัมก็ไม่จำว่าเลือดประจำเดือนมาวันไหนคากันก็ตามกันไม่ซ้อมากันเพราะต่างคนต้องทำมายังไหมเมื่อจำได้ว่าประจำเดือนมาวันไหน ต้องจดไว้นะต้องจดทำสมุดไว้เต็มมันเลยนะจดเอาไว้ ฮะตัฟเรฟากัลตัฟเรฟาตัฟเรกับลิตังซีฟากัลคุนซาบิลคุนซาไอฟากา ฟากัลฟากักติดาอิลมะมูมิลคุนซาบิลอิมามิลคุนซา มันรูปแบบเดียวกันกับที่เราอ่านมาในคืนก่อนว่าคนคนซาที่มีสองเพศไม่รู้ชายหรือหญิงไปตามกับอิหมัมที่คนซาที่มีสองเพศมากันไม่รู้ชายหรือหญิงซึ่งมันไม่ซอ เพราะอะไรล่ะเพราะอิหมัมที่มีสองเพศเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นอิหมัม ที่เป็นเพศหญิงนักไปทางฮอร์โมนทางเพศหญิงและมะมุมที่มีสองเพศนักไปทางฮอร์โมนเพศชายดังนั้นเปรียบเทียบมันผู้ชายตามผู้หญิงมันจึงไม่ซอ นะซึ่งสามารถตีความได้ไอ้นี่ก็เช่นเดียวกันนะเหมือนกัน มันไม่มีความแน่ชัดก็เลยตามกันไม่ซอ เลขออกฮอกข้างล่าง ก็บอกว่าไอ้เราอิกตะดานิสวะตุนบิมรออะตินมุตะฮัยยิเราะตินถ้าหากว่า นิสวะตุนมะมูมนิสวะมะมูมผู้หญิงหลายคน ไปตามบิมรออะตินไอบิอิมามะตินอิมรออะตินมุตะฮัยยิเราะตินไปตามอิหมัมผู้หญิงที่ไม่สามารถจำได้ว่าเลือดของนางมาวันไหน ฮานของนิสวะญาฮิลาตินบิฮาลิฮา ฮาลิฮาฮาลิอิมรออะตินที่เป็นอิหมัมเนี่ย ซึ่งไม่ทราบว่าสภาพของอิหมัมที่ไปตามเนี่ย เป็นสภาพพันธุ์คือ มะมูมเนี่ยรู้สภาพของตัวเองอยู่แล้วว่าไม่รู้ประจำเดือนมาวันไหนงงมาเลย แต่ว่าไม่ทราบว่าอิหมัมเนี่ยมีสภาพเช่นนั้นหรือไม่แต่มาทราบภายหลังฟาตาบัยยะนะฟาลิตตะกีบ ภายหลังหลังจากนั้นมาทราบว่าอันนะฮาอันนันมารอะอัลอิมามเนี่ยมุตะฮัยยิเราะตันมิสละฮุนนะเหมือนกัน แรกๆไม่ทราบนะพอที่หลังมาทราบว่าเหมือนกันเลยอิหมัมก็ไม่สามารถจำได้ว่าเลือดประจำเดือนมาวันไหน แต่ในความคิดของเรานะที่ตามกันซอ แต่ฟะฮุกมุซาลิกะกะฮุกมิมาลาอิกตะดาคุนซาไออัลมะมูมบิคุนซาไออัลอิมาม ดังนั้นฮุกมของมันเหมือนเทวานั่นแหละเหมือนกับ คนสองเพศที่เป็นมะมุมไปตามคนสองเพศที่เป็นอิหมัมซึ่งมันตามไม่ได้เพราะเราสามารถคาดคะเนได้ว่า คนสองเพศที่เป็นอิหมัมเนี่ยเป็นผู้หญิงและคนสองเพศที่เป็นมะมุมเนี่ยเป็นผู้ชายก็เลยมันตามไม่ซอ ดังนั้นจาวาบเล่าว่าฟะลาตะซิฮะฟะลาตะซิฮุลกุดวะตุ จึงตามกันไม่ซอ ยะติบารันบิมาฟีนัฟซิลอัมรีโดยคิดพิจารณาในสภาพของความเป็นจริง นะจบแล้วเรื่องยากๆจบแล้ว หลังจากนี้เป็นเรื่องง่าย วะลากินไอ้นั่นทัศนะเทหนึ่งทัศนะของอุลามะส่วนใหญ่บอกว่าตามกันไม่ซอถึงแม้ที่มีสภาพเทไม่ยังไม่ซอเหมือนกันทั้งเพศก็ตามกันไม่ซอนั่นแหละ นะ หรือว่าเราจะยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคนที่ไม่เข้าแขกที่นะไม่ตัดไข่ที่ นะและก็มีอะไรล่ะนะยิสอยู่ใน ปลายหุ้มอวัยวะนะ มีขี้เปียกอยู่ไอ้นั้นไม่ยังของเขาจำเป็นจะต้องไม่ยั้งไหมนะไม่ยั้งแต่ไม่ยั้งไปเป็นการไม่ยั้งรักษาเวลา ดังนั้นถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่อันนะเป็นอิหมัมได้ เราที่ไปตามเขาเนี่ยไม่ได้ถึงแม้ว่าเราก็ไม่เข้าแขกที่นะมีนะยิสขี้เปียกอยู่เช่นเดียวกันก็ตามกันไม่ซ้อเพราะต่างคนต่างจำเป็นต้องไม่ยั้งไหมทั้งคู่อันมัสอะละห์เดียวกันรูปแบบเดียวกัน วะลากินกอลัลมาวารดียุเราะฮิมะฮุลลอฮ์แต่อิหม่ามมาวารดีบอกเอาไว้ว่าไอ้นี่ทัศนะที่สอง ลาบานะติลมารอะตุมุตะฮัยยิเราะตันถ้าหากว่าผู้หญิงคนที่เป็นอิหมัมเนี่ยนะเป็นคนที่ไม่จำสับสนว่าเลือดประจำเดือนมาวันไหน ถ้าไปตามเนี่ยซอนะแกว่า อันนี้อิหมัมมาวะดีว่านะแต่เขาไม่ตามกันก็จะไปตามอุลามะส่วนใหญ่ที่อยู่ในทัศนะที่นึงที่บอกว่าไม่ซอ แกมองว่าเพื่อละแกมองว่าฟาฮุวะ กะซุฮูริฮะดะซิลอิมามแกมองว่ามันคล้ายๆกับมัสอะละห์ว่าอิหมัมมีหะดัส นะอิหมัมมีหะดัส ฟะลาอิอาดะตะก็เลยไม่จำเป็นต้องไม่ยังไม่ความว่า หมายความว่าในมัสอะละห์อิหมัมมีหะดัสก็คือเช่นคนเป็นอิหมัมมาไม่ยังเสร็จสับเรียบร้อยปั๊บ มาจำที่หลังมาห้าบือไม่อาบน้ำไม่ยังที่ นะไปเป็นอิหมัมเสร็จแล้วอิชาเตไม่ยังผ่อนไปกะเดียวนี่ นะไม่ยังเสร็จเรียบร้อย และก็ลบบานหรือว่าไม่ลบบานที่ก็ตามไม่ยังเสร็จแล้วให้สลามเลยถึงมานึกขึ้นได้ว่าเอ้าบือไม่อาบน้ำไม่ยังที่ตัวอิหมัมว่า ห้า มะมุมไม่จำเป็นต้องไม่ยังไหมเขาอนุโลมหาย ไม่ยังนั้นผ่อนไปอิหมัมคนเดียวหรอกที่ต้องไปไม่ยังไหม ไอ้นี่นี่ นะเมื่ออิหมัมคนเดียวต้องไปไม่ยังไหมมะมุมไม่ต้องไม่ยังไหมแสดงว่าไม่ยังของมะมุมเนี่ยซอ เพราะอะไรที่ไม่ยังของมะมุมซอล่ะ นะเพราะว่า หะดัสมันเป็นเรื่องที่มองไม่เห็นเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นคนไม่มีน้ำละหมาดเนี่ยมันเหมือนกันนั่นแหละกับคนที่มีน้ำละหมาดไม่ใช่ว่าคนพ่อไม่มีน้ำละหมาดเนี่ยผิวมันจะสีดำไม่ใช่ นะก็เลยไม่มีเครื่องไม้ศาสนาจึงอนุโลมให้ ดังนั้นอิหมัมมาวะดีบอกว่ามันคล้ายๆกับมัสอะละห์ที่เราเลี้ยงกันผ่านผลมาก็เลยจำเป็นจะต้องซอด้วยเหมือนกันแกว่า ฟะลาอิอาดะตะก็เลยไม่จำเป็นต้องมายังไหม นะตามทัศนะของอิหมัมมาวะดีแต่เลขออก11ข้างหลังก็บอกว่าวะลากิน อัลอาซะฮ์อัลอาวลแต่ทัศนะที่ถูกต้องเนี่ยก็คือทัศนะแรกนั่นก็คือหมายถึงว่า จำเป็นจะต้องไม่ยังไหมนะไม่อนุญาตให้ตามกันทั้งคู่นะดังนั้นมัสอะละห์ในค่ำคืนนี้นะสรุปว่าชารัตนะเงื่อนไขของคนที่จะเป็นอิหมัมก็คือคนคนนั้นจะไม่ยั้งของเขาต้องเป็นไม่ยั้งเทไม่ยั้งแล้วซอเลยไม่ต้องไปทำไม่แล้ว ดังนั้นถ้าหากว่าเขาเป็นผู้ที่ไม่ยั้งรักษาเวลาไว้หรอกต้องไปทำไม่เลยก่อน นะเช่นอะไรล่ะ เช่นยกตัวอย่างให้ง่ายหรือว่าใกล้เคียงอีกอย่างหนึ่งก็คือเช่น คนที่มีแผลที่ถูกน้ำไม่ได้และก็แผลนั้นอยู่ในบริเวณของอวัยวะตะยัมมุม เช่นอยู่ที่มือ อยู่ที่มือ อยู่ในอวัยวะตะยัมมุมกันอวัยวะไม่ยั้งกันอาบน้ำไม่ยั้งกันรวมกัน อวัยวะอาบน้ำไม่ยั้งกับอวัยวะตะยัมมุมที่รวมกันมีสองก็คือหนึ่งใบหน้าสองมันมือถึงคอศอก ดังนั้นถ้าหากว่าแพ้เนี่ยนะโยที่ต้องอื่นเช่นโยที่เท้า นะเราไปเหยียบเบื้องขวดแล้วก็ไปทำแผลที่เท้าปั้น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  เราอาบน้ำมะยังทั่วไป และพอตะยะมุมเนียดว่า ข้าพเจ้าทำการตะยะมุมซึ่งเป็นฟัรดูแทนจากส่วนที่ถูกน้ำไม่ได้ แสดงว่าหรือแสดงว่ามะยังของเราเนี่ยด้วยกับการอาบน้ำมะยังปกติและส่วนที่ถูกน้ำไม่ได้เราทำตะยะมุมมะยังไม่ต้องกอดอไหมเพราะมีตัวแทนแหละก็คือตะยะมุมไปแทนเพราะตะยะมุมสมบูรณ์นะเราลูบหน้าเราลูบมือถึงข้อศอกลูบมือถึงข้อศอกสมบูรณ์ตะยะมุมไปสามารถไปแทนบริเวณที่เท้าที่ไม่สามารถถูกน้ำได้ มะยังไม่ต้องกอดอแต่ถ้าหากว่าแผลเนี่ยเกิดขึ้นที่มือ เช่นมันก็มือหักเข่าเฟือก เราอาบน้ำมะยังปกติทั่วไปนะล้างหน้าล้างมือถึงข้อศอกเช็ดผมเช็ดหูนะล้างเท้า และก็ทำตะยะมุมนะทำตะยะมุมแทนส่วนที่ถูกน้ำไม่ได้แต่การตะยะมุมของเราไม่สามารถลูบมือให้หมดได้เพราะมือถูกพันแผลอยู่กันแสดงว่าน้ำมะยังก็ไม่ถึงบริเวณมือตะยะมุมก็ไม่ถึงบริเวณมือแสดงว่ามะยังนั้นเนี่ยจำเป็นต้องกอดอไหมเพราะตะยะมุมเข้าไม่ถึงมากัน ดังนั้นคนที่ว่าตะยะมุมเนี่ย ไม่ปล่อยให้มะยังตะยะมุมไม่สามารถไปแทน หมายถึงว่าคนที่จำเป็นต้องกอดอมะยังไหมเลยก่อนมะยังรักษาเวลาหรอกเช่นคนที่มีแผลบริเวณมือและน้ำไม่สามารถเข้าถึงตะยะมุมไม่ถึงน้ำไม่สามารถที่จะเป็นอิหมัมนำคนอื่นได้ นะ เพราะมะยังของเขาเป็นมะยังที่ต้องชดใช้ไหมที่ก็เลยนั่นคือเงื่อนไขข้อที่6นะ ก็ไปยกตัวอย่างให้มันไกลซะนะแต่ยกตัวอย่างนี้ก็คือนะเราจะได้เข้าใจและการมันไกลกับความเป็นจริงหรือสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ ต่อไปว่ายะซะฮุอิกติดาอุลกามิลบินนากิซิวัลกออิมิบิลกออิดีอันตัวตาออกตัวตาพิมพ์ วะบิลมุตตจิอะลัลอะศะฮิวะอินกานะมูมิยันวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลา วะอะลัมุบิศศอวาบ